amagi 姉様、あたみんな仲良くと言ったでしょ。喧嘩してどうするんですか。はーい、仲直りの握手ですよ。仲直りですよ。
amagi เป็น battle cruiser สี่ลำที่วางแผนไว้สำหรับกองทัพเรือจักรวรรดิญี่ปุ่นในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ โดย amagi เป็นรุ่นที่พัฒนาต่อจากเรือประจัญบานชั้นโทสะ จากประสบการณ์ของญี่ปุ่นในสงครามรัสเซียญี่ปุ่นทำให้นักวางแผนสงครามทางเรือเชื่อมั่นว่าจำเป็นต้องมีเรือรบขนาดใหญ่ที่มีความเร็วมากกว่านี้ ดังนั้นในวันที่ สี่ เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด สภากลาโหมของจักรวรรดิญี่ปุ่นจึงได้อนุมัติกองเรือ แปดแปด ซึ่งก็จะมีเรือประจัญบาน แปด ลำ ประกอบไปด้วยเรือประจัญบานชั้นนางาโตะ สอง ลำ เรือประจัญบานชั้นฟูโซ สองลำ เรือประจัญบานชั้นอิเซะ สองลำ และเรือประจัญบานชั้นโทสะอีก สอง ลำ และมีเรือลาดตระเวนหุ้มเกราะอีก แปด ลำ ประกอบไปด้วยเรือชั้นคองโก สี่ ลำ และเรือชั้น amagi อีก สี่ ลำ แผนการสำหรับเรือชั้น amagi ได้มีการอนุมัติในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด พร้อมเงินทุนสำหรับเรือลาดตระเวนประจัญบาน สอง ลำ โดยรายละเอียดของเรือ amagi มีดังนี้ ระวางขับน้ำ สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยสิบเจ็ด ตัน ในระดับมาตรฐาน และ สี่หมื่นเจ็ดพัน ตันเมื่อบรรทุกเต็มที่ ความยาว สองร้อยห้าสิบเอ็ดจุดแปด เมตร ความกว้าง สามสิบจุดแปด เมตร กินน้ำลึก เก้าจุดห้า เมตร แรงขับใช้กังหันไอน้ำ สี่ ชุด และหม้อต้มไอน้ำ สิบเก้า ชุด ให้กำลังขับเคลื่อน หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย แรงม้า ซึ่งสามารถทำความเร็วได้สูงสุดอยู่ที่ สามสิบ นอต พิสัยทำการ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตร ที่ความเร็ว สิบสี่ นอต ในส่วนของอาวุธยุทโธปกรณ์ amagi ติดตั้งปืนหลักด้วยปืนขนาด สี่สิบเอ็ด เซนติเมตร จำนวน สิบ กระบอก ปืนเดี่ยวในขนาด สิบสี่ เซนติเมตร จำนวน สิบหก กระบอก ปืนต่อต้านอากาศยานเดี่ยวในขนาด สิบสอง เซนติเมตร จำนวน หก กระบอก มาพร้อมกับท่อยิงตอร์ปิโดในขนาด หกร้อยสิบ มิลลิเมตร จำนวนอีก แปด ท่อยิง การวางเกราะของ amagi Armor Belt หนา สองร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร Deck หนา เก้าสิบห้า มิลลิเมตร เกราะหอบังคับการหนา เจ็ดสิบห้าถึงสามร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ตอร์ปิโด bulkhead หนา เจ็ดสิบสาม มิลลิเมตร และ barbette หนา สองร้อยสามสิบถึงสองร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร อาคากิเป็นเรือลำแรกของชั้น amagi ที่ได้รับการวางกระดูกงูก่อน โดยเริ่มสร้างเมื่อวันที่ หก ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ที่อู่ต่อเรือที่คูเระ ตามมาด้วย amagi ในอีก สิบ วันต่อมา โดยเริ่มสร้างที่อู่ต่อเรือที่โยโกสุกะ ตามมาด้วยอาตาโกะ ซึ่งถูกสร้างในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ในอู่ต่อเรือคาวาซากิที่เมืองโกเบ และเรือลำสุดท้ายคือทาคาโอะ ซึ่งถูกสร้างขึ้นที่อู่ต่อเรือมิตซูบิชิในเมืองนางาซากิ เมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคมในปีเดียวกัน อย่างไรก็ตาม สนธิสัญญานาวีวอชิงตัน ซึ่งลงนามในเดือนกุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ได้ลดระวางขับน้ำที่อนุญาตสำหรับเรือหลวงในประเทศที่ลงนามลงอย่างมาก แต่สนธิสัญญาได้อนุญาตให้เปลี่ยนเรือประจัญบานหรือเรือลาดตระเวนประจัญบานที่กำลังก่อสร้างให้กลายเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินได้ ในขณะที่กำลังดัดแปลง amagi และอาคากิให้กลายเป็นเรือบรรทุกเครื่องบิน หายนะครั้งใหญ่ก็ได้บังเกิดขึ้น เมื่อเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่คันโต เมื่อเดือนกันยายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ทำให้ตัวเรือของ amagi ได้รับความเสียหายอย่างมาก โครงสร้างส่วนใหญ่ของ amagi ได้รับความเสียหายเกินกว่าที่จะสามารถซ่อมแซมได้ ดังนั้นการดัดแปลง amagi จึงได้ถูกยกเลิกในวันที่ สิบสี่ เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ รวมถึงอาตาโกะและทาคาโอะที่ได้ถูกยกเลิกในอีกสองปีต่อมา ชิ้นส่วนของ amagi ได้นำไปเป็นชิ้นส่วนในการดัดแปลงเรือประจัญบานชั้นโทสะที่ยังสร้างไม่เสร็จ นั่นคือเรือบรรทุกเครื่องบินคากะ ซึ่งคากะได้เข้ามาแทนที่ amagi ในเวลาต่อมา ซึ่งเคียงข้างคู่กับอาคากิ
amagi は言った。赤城を残して。失われた amagi の一部は他の船へと引き継がれる。空母加賀。あなたは amagi のパーツを使って改装された船。